เนี่ยมาวางแผนกันนะครับว่าจะไปทางทิศเหนือแล้วไปทางทิศใต้ดีเพราะว่าวันนี้นะภาคเหนือเนี่ยไม่มีฝนแล้วครับส่วนภาคใต้ยังมีฝนมากกว่าภาคอื่นๆครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้สำหรับภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าจะมีโอกาสมีฝนเพิ่มขึ้นด้วยไปติดตามเพิ่มเติมนะครับจากคุณวินิตครับ
ครับก็คาดว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับบริเวณของภาคกลางและภาคตะวันออกก็มีการกระจายตัวของฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ครับนั่นหมายความว่าจะมีฝนแค่บางแห่งเท่านั้นนะครับสำหรับภาคตะวันออกเองกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะยังคงมีฝนได้แถวแถวจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีรวมถึงจังหวัดตราดนะครับส่วนภาคกลางก็ยังคงมีฝนได้แถวแถวตอนล่างของภาคนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองก็ยังคงมีฝนได้เช่นเดียวกันแต่ว่าน่าจะยังไม่มากนะครับวันนี้ภาคกลางและภาคตะวันออกน่าจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับชัดเจนในวันพรุ่งนี้เพราะข้อมูลจากแบบคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมเฉลี่ย3ชั่วโมงของกรมอุตุนิยมวิทยานี้นะครับรวมถึงคาดการณ์สภาวะฝนของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรนะครับซึ่งก็คืออันนี้นะครับจะเห็นว่าในวันพรุ่งนี้นะครับบริเวณของภาคตะวันออกจะมีสีเขียวนะครับทั้งสองของแบบจำลองนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่าเป็นพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนนะครับก็จะมีฝนได้ทั้งจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีรวมถึงจังหวัดตราดนะครับส่วนภาคกลางเองก็คาดว่าน่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันเดียวกันแต่ว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงค่ำเป็นต้นไปนะครับส่วนภาคใต้วันนี้ยังคงมีการกระจายตัวของฝนดีครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยทำให้หลายจังหวัดน่าจะยังคงมีฝนตกรวมถึงมีฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับก็ยังคงเกิดจากปัจจัยเดิมก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้รวมถึงอ่าวไทยด้วยนะครับมีกำลังปานกลางยังพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามานะครับก็ทำให้บริเวณของภาคใต้เองยังคงมีฝนตกได้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าพื้นที่ที่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งได้ก็จะอยู่แถวแถวบริเวณของจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชรวมถึงจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลานะครับส่วนฝั่งทะเลอันดามันเองยังคงมีฝนได้แถวแถวจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังรวมถึงสตูลนะครับสำหรับฝั่งอ่าวไทยก็ยังคงมีคลื่นสูงนะครับเท่ากับเมื่อวานนี้ก็คือที่2เมตรนะครับแต่ว่าถ้าบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากขึ้นนะครับประมาณ 2-3 เมตรด้วยกันนะครับ ปิดท้ายกันที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้ก็ยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะครับหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะในตอนเช้าๆแบบนี้ครับอุณหภูมิต่ำสุดของทั้งสองภาคอยู่ระหว่าง 20-23 องศาเซลเซียสนะครับและสำหรับบริเวณของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับรวมถึงบริเวณของน่านตากหนองคายเลยขอนแก่นนะครับและก็ยังมีที่อุบลราชธานีอุณหภูมินั้นต่ำสุดนะครับต่ำกว่า 23 องศาเซลเซียสทั้งหมดนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่มีอากาศเย็นนะครับ สำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเพราะว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณของทั้งสองภาคนี้จะมีกำลังที่อ่อนลงไปนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นครับคุณพรวดีคุณธีรเดชเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่ามวลอากาศเย็นจะกลับมาอีกครั้งก็ประมาณวันจันทร์หน้าก็จะทำให้ทั้งสองภาคนั้นอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยนะครับก็จริงๆแล้วมันเป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นน่าจะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าร้อนขึ้นมากมาก ไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าเห็นคุณพรวดีเนี่ยบอกว่ากรุงเทพก็สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะแต่ต้องเป็นช่วงเย็นๆนะคะเพราะว่าช่วงสายกับช่วงเที่ยงนั่นก็คือร้อนกับร้อนมากแต่พอตอนเย็นเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกได้ถึงไอเย็นๆบ้างนะคะ
ครับ
ใช่แล้วครับเพราะว่าส่วนหนึ่งกรุงเทพเองก็อยู่ติดกับทะเลนะครับก็อาจจะมีลมทะเลพัดเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงตอนเย็นค่ำแบบนี้นะครับ
ค่ะฟังแบบนี้หลายคนอาจจะงงกรุงเทพอยู่ตรงไหนมีทะเลบางขุนเทียน
ฮะ <laughs>
บางขุนเทียนนะคะอย่าเพิ่งลืมบางขุนเทียนกันขอบคุณ
ครับ
ใช่แล้วครับ
นะคะ
ลมแบบนี้สบายเหลือเกินนะตอนหลับนี่
<laughs> เอาไป
ไม่อยากตื่นเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ